Nangnaen Channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำให้ย่ากินกันนะครับโตเกียว
เขาทำเกี๊ยวไม่เหรอ
เกี๊ยว
เกี๊ยวน้ำกูงงมากโตเกียวมาจากไหนอ่ะเกี๊ยวน้ำ
ได้ยินว่า
เอาใหม่
เกี๊ยวเป็นโตเกียว
เอาใหม่ เอาใหม่ทำอะไร
เกี๊ยว
เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ
ท่านประธาน ประธานด้านะคะ นี่เป็นท่านประธานใหญ่ โอ้โหยตำเข้า โอ้โห เก่งมาก โอ้โห โอ้โห
ไปไหนเมื่อกี้ย่ายังไม่ได้
กวนหมู กวนหมู
นี่นี่ใส่นี่ด้วย ปิด
ปิดยังไง
นี่จุ่มตรงนี้ แล้วปิดไป
ปิดยังไงก็ได้เหรอ
เออ จุ่มน้ำด้วย
ขยำขยำไม่ก็ได้แต่ก็กินแล้ว
กินสองด้านเลยกัน
นี่นี่เดี๋ยวสอนได้ นี่ปิดอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหสวยงามอุ้ยทำไมสวยเนี่ยท่านประธานกู
นี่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 เอานี้ติดด้วยแล้วก็อย่างนี้นี่
เอาแปะน้ำหน่อยแปะน้ำหน่อย
นี่นี่นี่อย่างนี้นี่เห็นไหมสี่ด้านเนี่ย
โอ้โหต้องอร่อยมากๆใช่ไหมคะ ต้องอร่อยใช่ไหมคะ
แต่อย่างเงี้ยกัน
น้ำลายไหลแล้วนะท่านประธานกู นะคะนี่เกี๊ยวน้ำนี่กูเจอแต่เต้าหู้เกี๊ยว นี่ใช่ไหมตกลงโตเกียวหรือเกี๊ยวบอกยายเนี่ย
เกี๊ยว
ฮะเจ้าตัวกินอ้าวใช่
เป็นไงรสชาติตัวเองอ่ะ
เฮ้ยร้อนร้อนยังไม่ได้กินเลย
การไหนการอ่ะ
อร่อยไหมอูมามิป่ะ
ร้อนอยู่
ยกนิ้วหน่อยเป็นไง
ยังไม่กินเลย
เยี่ยมไหม ไอเด็กคนนี้มันมีของว่ะ
มันร้อน
มันมีเขี้ยว ฟันหน้ามันหายหมด อุ้ยเป็นไงแซ่บอีหลีเด้อ
ยังไม่ได้กินเลย
ขอบคุณป้าโฉมนะครับ นี่ซื้อเกี๊ยวมาให้กิน นี่กินกันทั่วหน้าเลยเกี๊ยวนี่
มันกินยังไง กินยังไงปู่